สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ แต่เป็นเรื่องที่สามแล้วก็คือเรื่องการใช้ฟังก์ชันนะคะ เอ่อ การเรียกใช้ฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ เราสามารถ เรียกใช้ได้ ในเมนูหน้าแรกของเราก็จะมีฟังก์ชันพื้นฐาน ให้เราเลือกใช้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ในเมนูหน้าแรกเราสามารถเลือกใช้ได้ สองที่นะคะ อ่า ก็คือในตรงนี้การเรียกใช้ฟังก์ชันในเมนูหน้าแรกก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อีกที่หนึ่งที่เราสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันได้ก็ในหน้าเมนูสูตร ก็คือตรงนี้นะคะ การเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ โอเคนะคะ นี่คือการเรียกใช้ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราสามารถเลือกเรียกใช้จากที่ใดก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวก ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราจะมารู้จักกันในวันนี้ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะคะ ซึ่งอันแรก sum หรือว่าผลรวมนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันหาผลรวม อันที่สอง ค่าเฉลี่ยหรือว่า average นะคะ ก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ย ส่วนที่สามก็คือ นับตัวเลขหรือว่า count number นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับนับจำนวนข้อมูล ส่วนที่สี่นะคะก็คือ max หรือว่าค่ามากที่สุดนะคะ ก็จะใช้หาฟังก์ชันหาค่าสูงสุด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ min นะคะ หรือว่า ใช้เป็นฟังก์ชันหาค่าต่ำสุดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายก็คือ more function หรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่เราสามารถเรียกใช้ได้ วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็จะมี sum average count number max แล้วก็ min นะคะ ซึ่งครูก็ได้เตรียม เอ่อ เตรียมหน้า ชิ้นงานไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้นักเรียนแบบได้ดูเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวลบก่อน โอเค ฟังก์ชันแรกที่เราจะใช้กันนะคะก็คือฟังก์ชัน sum ขั้นแรกเราก็คลิก คลุมดำแดกข้อมูลที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกที่ ฟังก์ชันตรงนี้ เลือกเลยค่ะ อันแรก sum ผลรวม พอเราคลิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าผลรวมอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย นั่นก็คือค่าผลรวมที่ได้ เราใส่สีไว้จะได้ดู ง่ายๆ ต่อไปค่าเฉลี่ยนะคะ ก็ทำเหมือนซ้ำเลย คลุมข้อมูลที่ต้องการ คลิก เลือกค่าเฉลี่ย ตรงนี้นะคะ คลิกเลือกค่าเฉลี่ยปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เราตรงนี้คือค่าเฉลี่ยของเลขจำนวนนี้ก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ นี่ก็คือ ยี่สิบห้า ใส่สี สีเขียวได้ ต่อไปเขา เขา number ตรงนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย คลิก เลือก count number ก็คือนับตัวเลขตรงนี้นะคะ ชึบแล้วก็คลิกเลยค่ะ count number ปุ๊บ มันก็จะนับให้เราเลยว่าทั้งหมดมีเลขอยู่ สี่ ตัวนะคะใส่สีก่อน ต่อไป max นะคะ ว่าตัวเลขไหนมากที่สุด เลือกตรงนี้เลยค่ามากที่สุด ตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะซึบมันก็จะบอกเลยว่าเลขในนี้ทั้งหมดค่าที่มากที่สุดก็คือ สี่สิบห้า ตัวนี้นะคะต่อไปสุดท้ายมินนะคะ แล้วก็คลุมดำเลย แล้วก็เลือก มินตรงนี้น้อยที่สุด ตรงนี้นะคะ คลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เลยว่าเลขที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสอง นะคะ ง่ายไหมล่ะคะนักเรียนการใช้ฟังก์ชันพื้นฐานนี่ก็คือการใช้ฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ อันแรกก็คือ sum อันที่สอง อันแรกคือการหาผลรวม sum อันที่สองก็คือค่าเฉลี่ย อันที่สามก็คือนับตัวเลข อันที่สี่ก็คือค่าฟังก์ชันมากที่สุด อันที่ห้าก็คือค่าน้อยที่สุด สังเกตได้ sum ผลรวมของเลขทั้งหมดสี่ตัวนี้ รวมกันแล้วได้หนึ่งร้อย ค่าเฉลี่ยของเลขสี่ตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบห้า count number หรือว่าจำนวนนับของตัวเลขทั้งหมดมีสี่ตัว ค่าที่มากที่สุดของตัวเลขนี้ก็คือ สี่สิบห้า ส่วนค่าที่น้อยที่สุดของตัวเลขนี้ก็คือ สิบสอง นะคะ นี่ก็คือการใช้ฟังก์ชันก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชัน ไม่ยากเลยใช่ไหมนักเรียนลองไปทำดูและไปประยุกต์กับชิ้นงานที่ครูสั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ